พี่เทพ พี่ชอบผู้หญิงแบบไหนอะ
อืม
เนี่ยไม่สวยเหรอสวยปะ
ออฟฟี่
อืม
เราดูแล้วว่า
เป็นไงพี่
เราว่าไม่สวยอะดูผอมไปอ่ะอืมไม่น่ารักอ่ะ
เอาเหรอ แต่แต่นมใหญ่แล้วนะพี่ชอบผู้หญิงนมใหญ่ชอบผู้หญิงนมใหญ่ชอบผู้หญิงนมใหญ่
ไหนอะไหนอะไหนอะ เนี่ยเหรอใหญ่มันดูแล้วเล็กอ่ะอืม
อ๋อเหรออุ้ย นี่ยังเล็กอยู่เหรอ
อืมไม่ใช่สเปคเราหรอกอย่างเงี้ยดูอ่ะอืม
พี่ ผอมไปเหรอ
ผอมไปครับ
ชอบอวบใช่ไหม
อืมใช่สเปคเทพนะต้องแบบว่าอวบๆอ่ะอืมงั้นใช่ต้องอึมๆหน่อยอ่ะอืม
นมใหญ่เหรอ อ่ะได้ได้ได้พี่แป๊บแป๊บแป๊บ
ครับผม
ได้ไม่ไม่ไม่สวยเลยเหรอ นี่ทำหน้าแบวน้อง
นี่ เทพดูแล้วไม่ใช่สเปคเทพอ่ะ
โอเคโอเคได้พี่เทพ
ครับ อืมออฟฟี่อ่ะเทพก็ดูก็สวยนะแต่ ดูแล้วอ่ะ ดูผอมไปอ่ะอืมหน้าอกก็เล็กอ่ะเทพชอบแบบอืมแบบอึมๆอ่ะ
แต่ดูรวมรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ
แม็กมีแฟนยังครับเนี่ย
เฮ้ยยังไม่มีเลยค่ะ
อืม เป็นแฟนกับเราปะ
อุ้ยไวจังเลย
อืม <laughs> แต่ดูแม็กอ่ะ ดูอวบไปหรือเปล่าครับเนี่ยอ้วนดูอ้วนอ่ะอืม
อุ้ย นี่จีบเราตอนนี้แถมฟรีตอนของนะ
จริงป่ะอืม
จริงๆเรากำลังลดน้ำหนักอยู่รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
อืม คืออะไรเหรอครับเนี่ย
เอสเลนไงช่วยตัวช่วยเราลดน้ำหนักไง
อืม
นี่นี่เราก็จะผอมแล้ว
กินแล้วแม็กจะผอมหรือเปล่าโอ้
ผอมสิอุ้ยเต็มปากเลยแป๊บนึงนะ
ครับอืม
เดี๋ยวผอมแน่นอน
จริงป่ะอืมดีแล้วจะได้เป็นแฟนของเทพสักทีนะ
เฮ้ย
<laughs> เป็นได้ป่ะอืม
ได้ตีเราผอมกันนะ
ถ้ากินยาเราผอมอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวสวนสัตว์อ่ะ
เฮ้ยสงสัยอะไร
สวนสัตว์ดุสิตอ่ะพี่ไม่เคยไปเลยอ่ะ
จริงเหรอไปทำไมเนี่ย
ไปดูชะนี
เฮ้ยฉันมีอะไรก็นั่งอยู่นี่ไง
ที่นวดช้างที่นวดช้างที่นวดช้างอ่ะ
เฮ้ยทางที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาเจอกันเดี๋ยวขอมาเจอกัน
ว้ายกลัวมากงงพี่เทพไปว่าเขาทำไม น้องคนนี้อะนะเขาบอกว่าเขาจะลดน้ำหนักให้ได้จนใส่เสื้อกล้ามไซส์ เอ็กซ์ เอส อะตัวเล็กนะตัวเล็กมากเลยพี่จีบ
ทำได้ทำได้เหรอครับเนี่ย
ถ้าเขาพี่จีบเขาตอนนี้นะอีกสักพักเขาผอมจริงๆนะพี่
อืม จริงเหรอ
ผอมแล้วนมไม่ลดนะผอมแล้วนมยังใหญ่อยู่นะ
โอ้ อืม
หืมไปไหม
ไป
จีบไหม
จีบจีบดีครับ
ไปสวนสัตว์ดุสิตใช่ไหม
ครับผม
พี่จะพาหนูไปใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ <laughs> ชาคาทานน้องน้องแม็กอะ
อ้าว ทำไมอะ อ๋อพาอ๋อพาน้องแม็กไปแล้วไปไงอะไปไปเป็นเนาะ
ใช่ครับ ไม่เคยไปเลยอะดูไหนก็ไม่รู้อะมาในกรุงเทพอะ
อ้าว แล้วจะพาไปยังไง
<laughs> ก็
ขี่แม็กไป อยากจะเป็นแฟนพี่เทพนะคะ อย่าลืม Scellent นะคะ เพราะน้องแม็กคนเมื่อกี้เนี่ย เห็นอย่างนั้นนะคะ ลดกับ Scellent ไปได้แล้วทั้งหมด สิบ โล
โอ้
สิบ โลแล้วนะพี่เทพ
จริงป่ะ
และถ้าน้องเขาจะทำเพื่อพี่เทพอีก
โอ้ ครับ
เขาจะลดให้อีก ยี่สิบ โล
โอ้โห
นี่แหละ ตัวนี้แหละจะทำให้น้องแม็กเนี่ยลดจนใส่เสื้อไซส์ เอ็กซ์ เอส ได้
อืม
นะ อยากเป็นแฟนพี่เทพต้อง Scellent นะ จริงไหมคะ
ถ้าอยากจะเป็นแฟนเทพนะต้องกิน Scellent เนี่ยเทพถึงจะรักมากเลยรู้ป่ะรู้ป่ะรู้ป่ะอืม